สวัสดีค่ะป้าแบมทัวร์กินเที่ยว วันนี้พากิน น้ำส้มนะคะ น้ำส้มสายน้ำผึ้งคั้นสดไม่ใส่น้ำตาลนะคะ สามสิบบาทนะคะ ถ้าใส่น้ำตาลปกติก็ ยี่สิบห้า บาทนะคะ วิตามินซีสูงนะคะ Orange Juice ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ บ้านต้นขามนะคะ เปิดทุกวันขายทุกวันนะคะ สดจากสวนเลยนะคะ อยากได้แบบไหนจัดได้ค่ะ สั่งได้นะคะ มาทานกันค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ อร่อยเหาะนะคะ น้ำส้มนะคะ น้ำส้ม น้ำส้มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ น้ำส้มร้อยเปอร์เซ็นต์อร่อยสุดยอดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ ลงคลิปทุกวันเวลา สิบห้านาฬิกาและ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงเน้อนะเจ้า ขอให้มีความสุขนะเจ้า ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้ปลอดภัยนะเจ้า เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะเจ้า ไม่ได้ลืมใส่แมสนะเจ้า เว้นระยะห่าง เจลแอลกอฮอล์นะเจ้า ดูแลสุขภาพกันด้วยนะเจ้า ขอบคุณเจ้านักเจ้า